วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ เบื้องหลังของความสงบสุข ต้องมีสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่รักษาความสมดุลไว้ ให้ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้ และรู้ว่า ความสงบสุขไม่อาจได้มาด้วยการร้องขอ ความสงบสุขเกิดขึ้น เพราะได้รับการยอมรับจากสภาพแวดล้อม และได้รับการหล่อเลี้ยงจากส่วนทั้งหมด มนุษย์เป็นเพียงโหนดหนึ่งในเครือข่ายหลายมิติของจักรวาล การที่สามารถดำรงอยู่ได้ เพราะสร้างความสัมพันธ์กับโหนดอื่นๆ และได้รับการสนับสนุน ในโลกนี้ไม่มีส่วนบุคคลใดดำรงอยู่ตามลำพังได้ คนกับจักรวาลคือกายทิพย์เดียวกัน ผู้อื่นคือตนเอง ส่วนบุคคลคือภายในของตน ส่วนสรรพสิ่งคือภายนอกของตน ทั้งสองพึ่งพากันดั่งฟันกับริมฝีปาก ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดกาล ดังนั้น หากอยากมีความสงบสุข ต้องรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ของชะตาชีวิตที่ร่วมกันให้ได้ นี่คือหัวใจสำคัญ ฉันรู้ว่า ความสงบสุขคือข้อเรียกร้องที่บริสุทธิ์เรียบง่ายที่สุดของชีวิต แต่ความสงบสุขมาจากความสัมพันธ์ที่ปรองดอง ซึ่งความปรองดองมาจากไร้อัตตา และการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าใคร และมาจากที่ใด ชีวิตของเขาสามารถดำเนินต่อไปได้ ท่ามกลางการรับใช้ผู้อื่นเท่านั้น หากคนเราไม่อาจสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมได้ เมื่อใช้ผลบุญจนหมดแล้ว ย่อมต้องดับสูญแน่นอน การแสวงหาความสงบสุข ต้องดูแลความสัมพันธ์ทุกประเภทให้ดี ต้องทำให้การมอบอุทิศความรัก เป็นพฤติกรรมหลักของชีวิต เมื่อเป็นที่ต้องการของผู้คนจำนวนมากยิ่งขึ้นแล้ว เราจึงสื่อเชื่อมกับโลกภายนอกอย่างสนิทแน่นแฟ้น ดังนั้น การไร้อัตตาและให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น ดูคล้ายเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ในทางเป็นจริง คือการช่วยเหลือตนเอง ให้ตนมีพื้นที่ที่กว้างขวาง และได้เก็บเกี่ยวชีวิตที่สงบสุขมากยิ่งขึ้น ฉันรู้ว่า ความสงบสุขคือบรรยากาศอย่างหนึ่ง ทำให้ตนมีความมั่นคง และให้ผู้อื่นอบอุ่นอีกด้วย นี่คือ ซอฟต์พาวเวอร์ ของชีวิตผู้เข้มแข็ง เมื่อจิตของคนเรานั้นอบอุ่นแล้ว จึงสามารถให้ผู้อื่นสัมผัสถึงความอบอุ่นได้ เมื่ออารมณ์ของตนมั่นคง จึงสามารถให้ผู้อื่นสงบลงได้ เมื่อตนเติบโตอย่างไม่ขาดสาย จึงสามารถนำพาคนรอบข้างให้เคลื่อนที่ได้ เมื่อคนรอบข้างนับวันดียิ่งขึ้น เราจึงมีความสงบสุขมากกว่าเดิม ฉันรู้ว่า ความสงบสุขมิใช่สิ่งที่ให้รักษาไว้ แต่เป็นสิ่งที่ให้สร้างสรรค์ โลกเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหว ทุกคนล้วนจะถอยหลังหากไม่ก้าวหน้า การคิดอยากรักษาความสงบสุขไว้อยู่ที่เดิมนั้น ไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง หากอยากมีความสงบสุข ต้องเพียรพยายามลงมือทำด้วยร่างกาย โดยที่จิตไม่หวั่นไหว เพราะความสงบสุขคือการฝึกฝนร่างกายให้ดีงามหมดจด ส่วนจิตฝึกฝนไร้ทะยานอยากและไม่ร้องขอ การเคลื่อนไหวทางกาย คือการกระทำในส่วนที่มีรูป ส่วนจิตไม่หวั่นไหว คือการฝึกฝนหลอมหล่อ ศีล สมาธิ และสติปัญญา ในส่วนที่ไร้รูป เมื่อมีหนึ่งยินหนึ่งหยาง และหนึ่งเคลื่อนไหว หนึ่งนิ่ง เช่นนี้ ชีวิตจึงมีความสมดุล เมื่ออยู่ที่จุดสมดุล จึงมีความมั่นคง เช่นเดียวกับสองแขนของตาชั่ง เมื่อน้ำหนักเท่ากันจึงหยุดนิ่งได้ ดังนั้น เบื้องหลังของความสงบสุขต้องมีสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่รักษาความสมดุลไว้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ